สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวันกลับมาทักทายกันเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นนิทานตอนจบของขนมปังขิงแล้วค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วจบลงตรงที่ว่าเจ้าขนมปังขิงเนี่ยสนุกสนานมากเลยร้องเพลงอย่างสนุกสนานเลย แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเนี่ยฉันวิ่งหนีทุกคนมาได้หมดเลยนะ ทั้งผู้หญิงผมหยิก ผู้ชายใส่หมวกก็คือมิสเตอร์กับมิสซิสเบเกอร์นะคะ ที่อยู่ที่ร้านเบเกอรี่ เจ้าวัว เจ้าแพะ แล้วก็เจ้าเหมียว อ่ะ มาฟังกันต่อค่ะว่า แล้วเจ้าขนมปังขิงเนี่ยจะเจอกับอะไรอีกไหม หรือว่าจะรอดแล้วนะคะ หรือจะไปจะทำอะไรต่อ But when the gingerbread man reached the riverbank, he stopped and shivers. Brrr, too cold. How do I cross? Just then, a fox appeared. แต่เมื่อเจ้าขนมปังขิงอะค่ะ มาถึงริมฝั่งแม่น้ำ เขาก็หยุด แล้วก็แบบตัวสั่นเลยบรูโอ้ยมันช่างหนาวเย็นเกินไปนะเนี่ย ฉันจะข้ามไปได้ยังไงเนี่ย คือน้ำต้องเย็นหน้าแน่ๆ คงจะข้ามไม่ได้แน่ ทันใดนั้น เจ้าหมาป่าก็ปรากฏขึ้น Hello, little gingerbread man, he grinned. Perhaps I can help you. Just climb on my tails and I'll carry you across. Brrr, too chilly, the gingerbread man squealed as the fox paddled into the river. หวัดดี เจ้าขนมปังขิงตัวน้อยหมาป่ายิ้มอย่างโซเล่ บางทีอ่ะฉันอาจจะช่วยเธอได้นะ ก็แค่ปีนขึ้นมาบนหางของฉัน ฉันจะช่วยพาเธอข้ามได้ขนมปังขิงก็บอกว่าบรูมันเย็นมากเกินไปอ่ะมันก็อุทานเสียงแหลม ขณะที่เจ้าหมาป่า ลุยข้ามน้ำมาแล้วนะคะ Then why don't you climb onto my back? Asked the fox. Brrr, too wet, squeaked the gingerbread man as water swirled at his feet. Climb onto my head, smirked the fox, and the gingerbread man scrambled up. ทำไมถึงไม่ปีนขึ้นมาบนหลังของฉันล่ะ เจ้าหมาป่าถาม บลูยังเปียกอยู่เลยอ่ะ เจ้าขนมปังขิงอุทานเสียงแหลมอีกนะคะ ซึ่งตอนนั้นคือน้ำอ่ะก็กระเด็นมาโดนเท้า ถ้าอย่างนั้นก็ปีนขึ้นมาบนหัวฉันเลย เจ้าหมาป่าบอกนะ แล้วก็ยิ้มกริ่มด้วยนะคะ และขนมปังขิงก็ทำตามด้วย But the water rose higher still. So the gingerbread man climbed to the top of the frog's nose. Tee hee hee, they'll never catch me, he cried just as. แต่ระดับน้ำก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ขนมปังขิงก็เลยต้องปีนขึ้นมาให้สูงขึ้นมาอีกเพื่อจะหนีน้ำมาถึงจมูกของหมาป่าเลย ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเขาไม่สามารถจะจับฉันได้หรอก แต่ทันใดนั้น The frog tossed the gingerbread man up, up, up in the air and opened his mouth wide. เจ้าหมาป่าก็โยนนะคะขนมปังขิงขึ้นไปในอากาศมันเล่นนะคะโยนเล่นแล้วก็เปิดปากกว้างเลย Snap! And that was the end of the gingerbread man. กรอบ และนั่นก็เป็นจุดจบของขนมปังขิง โอ้ อุตส่าห์วิ่งหนีทุกคนมาได้เลยนะคะ ไม่น่าจะมาเสียท่าให้เจ้าหมาป่าเลย Oh dear, sighed Mrs. Baker. What a naughty gingerbread man he was. เฮ้อเจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงจำซน Mrs. Baker ก็อุทานขึ้นมานะคะ ช่างเป็นขนมปังขิงที่ซุกซนอะไรเช่นนี้ I'm still hungry, mooed the cow. Me too, breathed the goat. So am I, meowed the cat. Then Mr. Baker said, "Let's all go and bake something else together." ฉันยังหิวอยู่เลยนะ แล้ววัวก็ร้องขึ้นมา ฉันก็ด้วย แพะก็เลยโวยขึ้นมาบ้าง ฉันก็เหมือนกันนะ เจ้าเหมียวก็อดครวญนะคะทันใดนั้นมิสเตอร์เบเกอร์ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ถ้างั้นน่ะ พวกเราทั้งหมดอ่ะก็กลับไปพร้อมกันเลย แล้วก็ไปอบขนมอะไรมากินกัน So they all trotted back to the bakery to mix and stir cakes, pastries, and pies, but no more gingerbread men.
It was a fantastic feast, and with their three new friends, Mr. and Mrs. Baker were never lonely again. ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดอ่ะก็เดินกันกลับมาที่ร้านเบเกอรี่นะคะ เพื่อที่จะผสมนวดแป้งทำขนมเค้กทำพายต่างๆ แต่ไม่มีขนมปังขิงละ เพราะเดี๋ยวกลัวว่าถ้าทำอีกเนี่ยจะซนอีกแล้วก็จะวิ่งหนีไปอีกนะคะช่างเป็นอาหารมื้อวิเศษเลย แล้วก็มีเพื่อนๆใหม่มาเพิ่ม 3 คนด้วยนะคะ 3 ตัวด้วย Mr. and Mrs. Baker ก็เลยไม่เหงาไม่โดดเด่ต่อไปเลย เพราะว่ามีเพื่อนใหม่เพิ่มเข้ามา 3 ตัวนะคะเรามาดูคำศัพท์กันค่ะ Vocabulary 1. River bank ริมฝั่งแม่น้ำ 2. Shivers สั่น 3. Cross ข้าม 4. Appears ปรากฏ 5. Grinned ยิ้มเจ้าเล่ห์ 6. Chilly เย็น 7. Squealed อุทานเสียงแหลม 8. Paddle ลุยน้ำ 9. Squeaked อุทาน 10. Scramble ปั่นป่วน กวน 11. Toss โยน 12. Trotted เดินกลับ 13. Stir คนให้เข้ากัน 14. Fantastic วิเศษ และ last word ค่ะ 15. Feast งานเลี้ยง ก็จบบริบูรณ์นะคะสำหรับนิทานขนมปังขิงนะคะ มี4คลิปด้วยกัน ก็หวังว่าผู้ฟังทุกคนจะ enjoy watching นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจด้วย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ